สวัสดีค่ะ วันนี้มีลูกค้าจากอำเภอเบญจรักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะคะ คุณพ่อสมพงษ์นะคะ สั่งเครื่องหยอดข้าวโพด3แถวจานคู่นั่งขับขาอิสระมานะคะขาอิสระมานะคะทีนี้กำลังเตรียมส่งทางไปรษณีย์นะคะ เก็บเงินปลายทางนะคะ ตอนนี้กำลังชักลอกขึ้นรถเพื่อนำส่งไปรษณีย์นะคะ เก็บเงินปลายทางค่ะ ดูคุณลักษณะของมันนะคะ คานเป็นคาน2ชั้นนะคะ ความกว้างของคานคือ1.50 เมตรนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นคาน2ชั้นนะคะ ดูตรง จานนะคะ จานแหวกเป็นจานใบขี้เมา16 นิ้วนะคะ ตัวนี้โชคเป็นตัวทำงานนะคะ ตัวนี้ขากบ มี2ขานะคะ ตัวขากบมี2ขา ระหว่างร่อง จากร่องหนึ่งไปหาร่องหนึ่งคุณพ่อคุณสมพงษ์ให้ตั้งไว้ที่70นะคะ ตัวนี้เราสามารถปรับได้ไปถึง50นะคะ ตัวนี้นะคะ ปรับได้นะคะ ถังนะคะ ถังข้าวโพด ในถังข้าวโพดตัวนี้ จานที่อยู่ในถังตัวนี้จะเป็นจาน4 หุนนะคะ4 หุนข้าวโพดจะลงทีละ2 เมตรระยะห่างของต้นคือ20 เซนนะคะทีนี้คุณพ่อให้ทำจาน3 หุนครึ่ง ไปให้นะคะ จาน3 หุนครึ่งของคุณพ่อระยะห่างของต้นก็คือ20 เซนนะคะ ตัวนี้แล้วก็มีอีกแถมอีกจาน4 หุนครึ่งระยะห่างของต้นข้าวโพดคือ33 เซนนะคะ ตามคุณพ่อระบุเอาไว้นะคะ <coughs> คุณพ่อนี้จะได้จานอยู่3ชุดนะคะ ชุดหนึ่งอยู่ในถังนะคะ ตัวนี้คือ4 หุนนะคะ แล้วก็ ตัวนี้3 หุนครึ่งแล้วก็4 หุนครึ่งนะคะ3ชุดเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ถังปุ๋ยเป็นถังสแตนเลสนะคะ ถังสแตนเลสใส่ปุ๋ยได้ประมาณ20กว่ากิโลนะคะ ตัวนี้นะคะ ส่งที่อำเภอเบญจรักษ์ จังหวัดศรีสะเกษนะคะ คุณพ่อรอรับนะคะ ของไปถึงไปรษณีย์อำเภอเบญจรักษ์ ไปรษณีย์ก็จะโทรหาคุณพ่อ คุณพ่อก็ไปรับของที่ไปรษณีย์แล้วจ่ายเงินที่ไปรษณีย์นะคะ รอรับนะคะ ส่งให้แล้วค่ะวันนี้ค่ะกำลังจะเอาขึ้นรถเพื่อนำส่งที่ไปรษณีย์นะคะ เพื่อนำส่งที่ไปรษณีย์ขอบพระคุณคุณพ่อสมพงษ์มากนะคะ ที่ไว้วางใจร้านของเรานะคะ สั่งซื้อเครื่องหยอดข้าวโพด3แถวจานคู่ขายอิสระมานะคะ ครบนะคะ สลักอีก3ตัว เสื้อละเสื้อ มีเสื้อแจ็คเก็ตไหม มีเสื้อแจ็คเก็ตแถมให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีสลักอีก3ตัวค่ะ สลักอยู่นี่3ตัวนะคุณพ่อนะ ครบตามคู่ที่คุณพ่อต้องการนะคะ จัดส่งให้วันนี้นะคะ คุณพ่อขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ